นามัตถุรัตนัตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสถวายความรู้ พระเถระในสงฆ์ และขอความเจริญในวิชาความรู้ จงมีแก่นักศึกษา ผู้สนใจ บาลีมหาไวยากรณ์ ในโครงการเตปิฎกสังวนาวิจัยทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสอน คัมภีร์ปทรูปสิทธิปกรณ์ อาขยาตกัณฑ์ ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตอนนี้อยู่ในสูตรที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ สูตรยชสาทิสิ ที่วันก่อนได้กล่าวถึง สูตรนี้ว่าให้แปลง ยอยักษ์ให้แปลงยะอักษรของยะชาติธาตุเป็นอิ ใจความของสูตรนี้ก็คือแปลงยะของ ยะชาติธาตุเป็นอิ ซึ่งหมายถึงเป็นยะพยัญชนะอย่างเดียว ไม่ใช่สระด้วย คงเป็นเพราะว่า ยะ ตัวเดียว ยะพยัญชนะตัวเดียวก็แปลงเป็นสระตัวเดียว ก็ถือว่าเหมาะสมกัน ก็คือแปลงอักษรตัวหนึ่งเป็นพยัญชนะตัวหนึ่ง โดยทั่วไปแล้วถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าการแปลง สระเป็นพยัญชนะก็ตาม การแปลงพยัญชนะเป็นสระก็ตาม โดยทั่วไปนั้นมักจะ เป็นการแปลงที่ เรียกว่า พยัญชนะตัวหนึ่งก็แปลงเป็นสระตัวหนึ่ง หรือสระตัวหนึ่งก็แปลงเป็นพยัญชนะตัวหนึ่ง โดยที่ไม่มีสระเกิดประกอบร่วมด้วย อย่างเช่นในเรื่องนี้ยะอักษร ก็แปลงเป็นสระอิ ไม่ได้แปลงไม่ได้แปลงยะ ที่เป็น ยะพยัญชนะกับสระอะเป็นอิ แต่ว่าแปลงเฉพาะพยัญชนะเป็นอิ อย่างเช่นว่าการใช้สูตรอิวันโนยังนวา แปลงอิเป็นยะก็เหมือนกัน อินั้นเมื่อแปลเป็นยะแล้วยะไม่มีสระด้วย เช่นเดียวกัน ยะในเรื่องนี้ที่แปลเป็นอิก็เป็นยะพยัญชนะล้วนๆ ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่าปะละโลโปลบสระหลัง ในเรื่องนี้มีคำอธิบายนิดหน่อยก็คือชาวพม่าทั้งหมดนี่เป็นสระโลโป สิงหนบางฉบับ พยาขยาของสิงหนบางฉบับก็เป็นสระโลโป ก็อธิบายว่าลบสระ คืออะของยะในยชธาตุ แต่ว่าจับสิงหนบางฉบับก็เป็นปะละโลโป สิงหนนี่ก็ ไม่ได้มีฉบับเดียวนะ ฉบับสิงหลนี่ก็มีหลายฉบับด้วยกันพยาขยาก็มีหลายคัมภีร์ด้วยกัน ก็มีความต่างกัน ในเรื่องนี้ปะละโลโปจะถูกต้องกว่า เพราะถ้าบอกสละโลโปนี่อาจจะเข้าใจว่าลบสระหน้าได้ ในคันธีกล่าวไว้ กล่าวถึงรูปว่าสละโลโป แล้วก็แปลพยาขยาตามพยาขยาของสิงหลว่า ลบสระอะที่อยู่ในยะอักษร ลบสระอะ นะครับนึกว่าอ่านเลยครับชาวพม่า อ่ะตอนนี้ครับ
ฉบับพม่า ฉบับสิงหลบางฉบับ และพยาขยาบางฉบับของสิงหล มีรูปว่า สระโลโป แปลว่า ลบสระอะที่อยู่ในยะอักษร แต่ฉบับสิงหลบางฉบับมีรูปว่า ปะระโลโป ลบสระหลัง ซึ่งชัดเจนกว่าคำว่า สระโลโป
นี่ก็เป็นคำอธิบายปราโลโปต่อมาก็เป็น หรือว่าอิชเตเป็นตัวอย่างในสูตรนี้อิชเตมยาพุทโธ พุทโธว่าพระพุทธเจ้า
พุทโธ อันว่าพระพุทธเจ้า
มยาอันเรา
พยาอันเรา
อิชเตย่อมบูชา
อิชเตย่อมบูชา
คำแปลประโยคนี้ใน รูปสิทธินิสัยใหม่กับคันธีแปลเหมือนกัน ย่อมบูชา แปลอย่างเดียว แต่ก็ ใน ในหนังสือคู่มือสอนกัจจนะไวยากรณ์ท่านอ้าง สัทธานิติธาตุมาลานิสัย อ้างว่าประโยคนี้สัทธานิติธาตุมาลานิสัยแปลไว้สามอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คืออันว่าพระพุทธเจ้าอันเบาอันเราย่อมบูชา นิเทวปูชา สังคติกรณะนิรูปรวม ก็คือพุทโธอันว่าธรรม อันบุคคลรู้แล้ว นะพุทโธอันว่าธรรมที่ถูกรู้แล้ว หรือว่าธรรมอันท่านรู้แล้ว อิชเตย่อมถูกรวบรวม อันนี้อัตสังคติกรณะ อันที่สามนี่พุทโธเนี่ยท่านแปลว่าอัปปมาทะคือความตื่น ในตรงนี้นี่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ตรงนี้นะ ก็เพราะว่าพุทโธถ้าเป็นความตื่นเนี่ยจะต้องใช้เป็นพุทธัง เพราะว่าตาปัจจัยที่ลงในภาวะสาธารณะนี่จะต้อง ใช้เป็นนปุงสกลิงแน่นอนภาเวโตจานปุงสเก ในพระลาวตานมีอยู่ ต้องต้องต้องใช้เป็นพุทธังการตื่น แต่ว่าเล่มนี้นี่ท่านแปลว่า อัปปมาทะความตื่น จริงแล้วถ้าไปอย่างก็น่าจะได้นะ ทำเครื่องตื่น น่าจะได้ อิชเตนี่แปลว่า อันเขาย่อมกระทำ เป็น ทานวัตถุ ก็คืออันเขาย่อมให้นั่นเอง นะก็คือให้เป็นธรรมทานนั่นเอง ให้เป็นธรรมทาน อันนี้เดี๋ยวแปลไว้ก็ดีนะ สถานีติธาตุมาลานิสัยนี่ทาง ชาถาสังคีตินี่จัดพิมพ์ดีมากเลย ได้ยินว่าผู้ที่ชำระก็คือ อ่าวัด อ่าวัดนะแล้วอ่าวัดพญาจี อ่าหรืออ่าวัด วัดมหาโพธิ ที่มันดาเลย์หลวงพ่อผู้ชำระก็ท่านอาจารย์กุมาราภิวงศ์ รู้สึกมรณภาพไปแล้วนะไม่กี่ปีมานี่เอง แต่หลังได้เป็นสังฆราชของพม่าด้วย ในตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆนี่เกจิพม่าเนี่ย หลวงพ่อกุมาราภิวงศ์นั่งเครื่องบินเลยนะ มีรูป ว่าหลวงพ่อนั่งเครื่องบินแล้วก็สวดพระปริตรแล้วก็โปรยไปที่พม่า ตอนนั้นโควิดยังไม่ระบาดนะ นั่งเครื่องบินแล้วก็โปรยน้ำพระปริตรไป ลงข้างล่าง สวดมนต์แล้วก็โปรยไปด้วย แต่พอตอนโควิดระบาดขึ้นมานี่หายเงียบไปหมดเลย ไม่มีเกจิรูปไหนมาโปรยน้ำพระปริตรเลย ตอนนั้นพม่าก็ยังไม่มีโควิดระบาด แต่พอโควิดระบาดนี่ตายเยอะกว่าไทยเยอะเลย แต่มาก็มีโยมที่มันดาเลย์ เอ่อ ที่เมืองแปรอยู่ ที่รู้จักอยู่ นะ ก็ตอนนั้นพม่ายังไม่ค่อยรู้จักโควิด ก็มีแค่ชื่อเท่านั้นเอง ยังไม่รู้ว่ามันร้ายขนาดไหน โยมที่อาตมา รู้จักสนิทด้วย ชื่อว่า อ่า มากินซอ ก็ไปงานศพ คนที่ป่วยตายด้วยโควิด ปรากฏว่าใครที่ไปร่วมงานศพวันนั้นนะ กลับมานี่ตายเรียบหมดเลย น่าจะตายเป็นตรอกเลย ติดโควิดกัน ติดโควิดกันตายระนาวน่าจะหลายสิบคนเลย ที่ไปร่วมงานศพนั่นทั้งหมดเลย ตอนหลังรัฐบาลจึง ประกาศควบคุมห้ามไปงานศพ นะ พอตายเมื่อไหร่เผาเมื่อนั้น ก็ทำให้ ค่อยระงับโรคระบาดได้ ธรรมที่ถูกรู้แล้ว ข้อสามนี่ฐานะให้ พุทโธนี่ทำเครื่องตื่นน่าจะได้นะ เหมือนกับ ชาคริยานุโยคนะ ก็มีตัวอย่างอะไรบ้าง ชาคโร ทำเครื่องตื่น ความไม่ประมาท ทำ ทำที่ตื่นรู้ก็ได้เนาะ ทำที่ตื่นรู้ อันเขาย่อมให้ นะคือให้เป็นธรรมทานนั่นเอง อันนี้พอเข้าใจ ธรรมที่ตื่นรู้อันเขาย่อมให้ นี่ก็พอเข้าใจนะ นะครับธรรมะอันนี้มาอะไรครับสถานีติ
สัทธานีติธาตุมาลานิสัยเล่มสอง หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองแปลประโยคข้างต้นสามใน ตามอรรถของยชธาตุดังนี้ หนึ่งพระพุทธเจ้าอันเราย่อมบูชา อรรถเทวปูชาสองธรรมที่ถูกรู้แล้วอันเขาย่อมรวบรวม อรรถสังคติกรณะ สามธรรมที่ตื่นรู้ ความไม่ประมาทอันเขาย่อมให้ ให้เป็นธรรมทาน อัฏฐานะ
นี่ก็ได้นะ นี่ก็พอเข้าใจได้ นะครับนี่อ่านเลยครับ
อืม การประกอบรูปศัพท์อิชเต ศัพท์เดิมเป็นยชธาตุ ยชเทวปูชาสังคติกรณทาเนสุ ยชธาตุในความหมายว่าการบวงสรวงเทพเจ้า ทำการรวบรวมและให้ ให้ยชะชื่อว่าธาตุด้วยสูตรว่าภูวาทโยธาตโว ลบสระที่สุดธาตุด้วยสูตรว่า ธาตุสัน
อ่าเสียงหายไปนะครับ เสียงหายไปนะ หลุดไปหรือเปล่า อ่า ถ้ามาเสียงหายนะครับ แต่เห็นเห็นถ้าพูดอยู่สงสัยใช้ ไมโครโฟนหรือเปล่าครับบางทีใช้ไมโครโฟนแล้วไม่ได้ยินเนี่ย